นะครับขอบคุณมากครับเหลือเชื่อมาก2 วัน 200,000 วิว ขอบคุณสามแดงครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณสามแดงด้วยครับ2 วัน 200,000 วิวทุกคน สามแดงเจ้าขอบคุณพี่ปอนขอบคุณมากนะครับวันนั้นรีบกลับจังเลยล่ะพี่ปอน ปั่นทั้งวันเลยครับน้องเติ้ลแต่งเพลงเก่งปังๆมากครับ ปั่นทั้งวันลองได้ละโอ้ขอบคุณมากครับตัดเพลงเขาได้หน่อยตัดยังไงตัดไม่เป็น backing track มันอยู่ที่พี่นุ๊กเอ้ยพี่แนท ระบบ แล้วบ้านบารมีสุดยอดใช่ บ้านบารมีนี่คือถ้าเกิดว่าในโลกออนไลน์นี่คือของจริง เชื่อแล้วว่าขอบคุณครับขอบคุณยอดนักปั่นด้วยนะครับ ขอบคุณยอดนักปั่นมาราธอนด้วยนะ ปั่นให้ตอนนี้200,000 วิวแล้ว2 วัน 200,000 วิวลูกพี่ร้องจริงเหรอ ได้ฟังเพลงตอนแรปเพราะมากนะครับ ใช่เติ้ลท่อนแรป โคตรเจ๋งอะ วันนี้เราส่วนต่อไปขอ MV แบบเพลงเร็วนะครับ ได้ แอบรักวันละแสนสุดยอดในนั้นเราเกือบ100 รอบโอ้ขอบคุณมากครับ ฝากกัน เข้าไปฟังก็ฝากกันตรงกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะทุกคนจ๋า ลองเพราะทั้งสองคนเลยค่ะ ช็อต feel ท้ายเพลง ก็จะได้มีอะไรแบบว่าให้ดูจะมีได้ไม่น่าเบื่อแต่โอ้แค่พี่นุพี่นุ่นก็ ท่านผู้ชมก็คงจะกัดหมอนคาดแล้วล่ะ ปั่นแล้วปั่นอีกได้ไหมครับ ได้ครับ200,000 วิวแล้วทุกคน เหลือเชื่อ สวัสดีครับทุกคนครับ ฝากตรงด้วยนะครับฟังดังๆอ่ะร้านแตกโอ้ผมสาดขอยร้านแตกแล้วเถอะ ล่าสุดเพลงให้เด็กนักเรียนเต้นงานประจำปีแล้วจริงเหรอ จริงเหรอ เออดีดี พี่แนท พี่แนท มี FC เราที่เขาเป็นคุณครูอ่ะ มี FC เราที่เขาเป็นคุณครูอ่ะเขาเอาเพลงเราไปให้เด็กเต้นงานประจำปี <laughs> เฮ้ยยัง ร้านอยู่ไม่ไกลที่หนองครับ จริงค่ะกำลังซ้อมเลยโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คนที่ลิงตายไปไม่ใช่เหรอ
ยังอยู่ยัง
ก็คนที่ตายไปแล้ว
ยัง ยังอยู่ วันนี้อดดูเลย
ผมได้ข่าวว่าคน
จริงเหรอ ทำไมอ่ะ
พี่ก้อยสวัสดีครับ
แม่ปั่นแล้วเด้อขอบคุณมากครับวันนี้อดดูเลยอะทำไมอ่ะ ดูไปยิ้มไปเพลงเพราะ MV น่ารัก น่าจะกันท่านี้ครับห้ามให้แล้วโอเค ขอบคุณมากที่ห้ามล่วงหน้า ทางนี้เลิกสอนก็เปิดฟังไปจริงเหรอขอบคุณมากครับ เปิดเรียกเด็กมาเข้าแถว <laughs> เออดีพี่บุ๋มดี พี่เกมงดไลฟ์ฝนตกจริงเหรอ นะครับ วันนี้ไม่มีไลฟ์หรอโหเศร้าจัง เข้าใจเลยอะ เพลงเพราะมือน่ารักคนร้องก็รอ เดี๋ยวไปลง TikTok ดีกว่าท่อนแรปก็เป็นคนธรรมดาไม่ได้กันมาเลยรู้ฉันน่ะกับผู้ชายที่ไม่ได้เจ้าชู้เรื่องที่ฉันมันจนเธอก็ไม่สนใจมองมาสิที่ฉันจะปรารถนาในสิ่งอื่นใด อะไรอ่ะ ครูป๊อปงานต่อต้านยาเสพติดผมด้วยนะขออนุญาตนำเพลงไปใส่แสดงโอ้ได้เลยครับยินดีเลยครับ
ณช่วงนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านกำนันรัตนาบุญคิ้ว กำนันตำบลห้วยขุนราม
ยินดีเลยครับ ใครจะ cover หรือว่าใครจะเอาไปเต้นนะได้ยินดีเลยครับ
และท่านนายกมานพมั่นเจริญ นายกบริการ องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยขุนรามขอเรียนเชิญท่านขึ้นสู่ด้านหน้าเวทีด้วยครับ
ยินดีเลยครับยินดีเลยครับ2 ล้านและ200,000แล้วดิจะใช่ ทำแผ่นเสียงเลยตอนแรป ทำแผ่นเสียงตอนแรปพี่ฟ้า กินข้าวอย่างกินแล้วครับแล้วก็ขอบคุณกำลังใจนะครับงานวันที่24ที่ผ่านมาด้วยน่ารักกันมากเลย นะครับผมก็ เป็น กำลังใจดีมากเลยวันนั้นทั้งโปรเจกต์ลับนะครับหรือว่าจะเป็นคนในด้อมนะครับหรือว่าจะเป็นกำลังใจจากระบบติ้งโอ้โห หลั่งไหลเข้ามาขอบคุณมากนะครับขอบคุณอีก5แดง พี่ปุ้ยอุ้ยขอบคุณครับผมพี่ปุ้ยครับ
อดใจรอสักครู่เดียวนะครับทีมงานการแสดงจากพระเอกรุ่งฟ้ากฤษดาบารมี
มากนะครับ
รับรองว่าค่ำของคืนวันนี้ ไม่ผิดและพลาดหวังเป็นอย่างแน่นอนครับครั้งนี้ เป็นครั้งแรกครับที่ทีมงานของเราได้มีโอกาส
มีใครใจบุญไลลิเกดูไหมเนี่ย คงจะมีแหละนะจ๊ะ
มาเปิดฉากรับใช้
น่าจะเป็น FC หน้าเวทีอาจจะไลฟ์
นะครับชาววัดหนองมะค่า นะครับและทุกๆสถานที่ครับแฟนคลับ FC นะครับที่ติดตามและเป็นกำลังใจกันมาโดยตลอดครับ
วันนี้ตามรักครับผม วันนี้เรื่องตามรักคืนใจครับ
ขอฝากผลงานเพลงของรุ่งฟ้าไว้สักเพลงหนึ่งนะครับ
เด็กม.3 ชอบเพลงมากค่ะ1 วันจำท่าได้เลยจริงหรอ
เพิ่งปล่อยไปเมื่อวันที่ 24 นี้เองนะครับ
ฝนตกหนักเลยหรอ
ในผลงานเพลงแอบรักครับขอเรียนเชิญตอนนี้พร้อมแล้วนะครับท่านนายกมานพมั่นเจริญและท่านกำนันรัตนาบุญคิ้ว
ก็ปล่อยๆ แม่บีไลท์ในต่อโอเค
ขอเรียนเชิญครับ
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เติ้ลไม่หลงทางเหมือนนุหรือครับไม่ได้หลงเพราะว่าเมื่อคืนนี้ผมมานอนกับพี่แนทนะครับผมก็ เลยออกมาตามๆกันไม่ได้หลงมากนะครับจริงๆงานมันหลงเพราะว่ามันมี2มะค่ารู้พอดีแล้วมี2หนองมะค่านะครับพี่นุก็ไปหนองมะค่านู้นแต่เราอยู่หนองมะค่านี้ แต่ก็ไกลกันอยู่พอสมควรนะครับก็เลยต้องรีบรีบรีบมารีบไปนะจ๊ะ แสนที่สามลุยต่อ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านกำนันและท่านนายกหน่อยครับ
ถ้าเกิดถึง500,000เดี๋ยวให้ ถ้าเกิดถึงยอด500,000เดี๋ยวให้ ลุงโจ้โฟแล้วก็พี่เจมส์ cover เพลง ให้ลุงโจ้แรป หาคนปักกับใครยอดวิววันละแสนไปเลยสาธุ10 วันล้านต่อไม่บีชื่ออะไรครับไม่แน่ใจครับ เขาไลฟ์ในต่อหรือว่าไลฟ์ในแอปฟ้าไม่แน่ใจเหมือนกัน
ตัวที่สอง ครับเรียนท่าน
ขอบคุณมากนะครับตอนนี้ได้8แดงแล้วทุกคน
กำนันรัตนาบุญคิ้ว กำนันตำบลห้วยกุลา
แล้วก็ฝาก
ท่านผู้ใหญ่บ้าน
ด้วยนะครับฝากเราด้วยเดี๋ยวก็
ท่านเจ้าภาพ
เราจะปล่อยเพลงมาเรื่อยๆถ้าเกิดผมยังคิดไหวนะเดี๋ยวปล่อยมาเรื่อยๆ
นะครับ ซึ่งในขณะนี้ก็
ตอนนี้ก็เริ่ม
ยืนอยู่บนเวทีก็คือน้องอุ๊
แต่งเพลงขอ
และก็น้องสิทธิ์ส่วนคุณต้า
งเจนุ่นแต่ไม่รู้เจนุ่นชอบแบบไหนยังไม่ร้องให้ฟังเลย
นะครับ
คือ
ก็ไม่ค่อยสะดวก
มัน ได้แค่ท่อนฮุกเพราะมันยังไม่นี่
ก็เลยไม่ได้ขึ้นมา บนเวทีอันทรงเกียรติที่ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพได้จับจ้อง ขึ้นมาบนเวทีในขณะนี้
ถ้าคืนนี้ไม่ได้นอนไม่หลับแน่เลยจริงเหรอ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ เราท่านทั้งหลาย
ขอบคุณมากนะครับฝาก
ที่มาชุมนุมกันณที่แห่งนี้
ปั่นยอดวิวให้ด้วยนะครับให้ทะลุ
ล้วนแล้วแต่รับรู้รับทราบว่า
ล้านวิว เต้นเพลงนายแจ๋วจริงๆขอบคุณมากครับ
ในวันนี้ทางเจ้าภาพนั้น ได้จัดงานฉลองอัฐิ
ดีใจที่ทุกคนชอบผมก็ดีใจนะครับ
ให้กับพ่อใหญ่ปัน
พวกเราไม่ได้ต้องการอะไรมากเลยแค่แบบว่าให้ท่านชอบทำมาตอนแรกก็กลัวว่าคนไม่ชอบ
แม่ใหญ่จันแก้วพุ่มตา และคุณลุงสำรวยสง่าภักดี
แต่พี่แนทอะบอกอยู่ตลอด คือจริงๆอะเพลงมันมีมาตั้งนานแล้วแต่ว่า
ตลอดจนบรรพบุรุษที่
เราไม่กล้าทำเพราะเรากลัวว่าเราทำไปคนไม่ชอบพี่แนทบอกว่า
ได้ล่วงลับดับสูญไปแล้ว
ทำเถอะขนาดพี่ยังชอบเลยแล้วคนอื่นก็ต้องชอบดิอะไรเงี้ย
รวมถึง ทำบุญฉลองงานศพด้วย
ขนาดพี่ยังชอบ
ซึ่งงานในครั้งนี้
พี่ยังชอบเพลงนี้เลยแล้วทำไมคนอื่นจะไม่ชอบ
ทางเจ้าภาพ ก็ใช้เวลาตระเตรียมงานมาพอสมควร
มัน สรุปแล้วการทำเพลงครับมันไม่ต้องอะไรเยอะมันแค่
ตลอดระยะเวลาก่อนที่จะมาถึงงานเนี่ย
ให้ฟังง่ายเข้าใจง่ายอ่ะแล้วก็
ก็ต้องยอมรับนะว่าเห็นใจเจ้าภาพเหลือเกิน
จังหวะน่ารักอะไรอย่างเงี้ย คนเขาชอบเข้าใจอะไรง่ายๆไม่ต้องแบบว่า
อุก็เปรียบเสมือนน้องสาว
มากมายก็เลยว่าให้พี่แนทงั้นเรามาทำกันตอนแรกผมจะทำไปมาบอกว่า
สิทธิ์ก็เปรียบเสมือนน้องเขย ซึ่งในวันนี้ก็ได้เรียนเชิญผมในฐานะที่
ไอ้บาไอ้แอบรักเนี่ยเพลงเนี้ยคือ
นะครับและเป็นผู้บริหารท้องถิ่นตลอดจนท่านกำนัน
มันต้องค้นเสียงแบบ นุ่มๆอะไรเอางั้นพี่แนทมาทำ
ได้ขึ้นมาเพื่อเป็นตัวแทน
พี่แนทมาร้องแล้วเดี๋ยวตอนแรปเดี๋ยวเต้นร้องเอง
ของน้องทั้งสองนะครับเพื่อจะกราบขอบคุณท่านผู้มีเกียรติ
ใช่ เพราะว่า สานฝันวัยเด็กอยากเป็น
ที่ได้เดินทาง
The Rapper
มาร่วมในงานฉลองอัฐิ ท่านผู้มีเกียรติทราบไหมครับว่า จริงๆแล้วเนี่ยทางเจ้าภาพเนี่ย
เช้าขอบคุณมากครับใช่นะ
ก็ได้มีการบอกกันว่าอยากจะเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรตินั้นให้มากมายกว่านี้โต๊ะจำนวน 200โต๊ะจริงๆถ้าอูจะเชิญเนี่ย
ใช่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  ก็ไม่รู้ว่าท่านชอบหรือไม่ชอบ
มากกว่านี้แน่นอนนะครับแต่เนื่องจากว่า
แต่แรปเองเพราะอยากเป็นแรปเปอร์
ถ้าด้วยสถานที่นะฮะ
จริงๆเพลงนี้ไม่มีแรปนะครับตั้งแต่ที่ทำมาตั้งแต่แรกเลยเมื่อประมาณหลาย2
ที่อาจจะ
ปี 3 ปีที่แล้ว
ไม่เอื้ออำนวย นะครับในบริเวณนี้นะครับ
ทำมาแต่มันไม่มีแรป คิดว่า
ก็เลยแค่เรียนเชิญ
แล้วเราคิดใจเพลงเราต้องใส่แรปสักหน่อยเปล่าว่าเราเป็นแรปเปอร์อะไรเงี้ย
แขกผู้มีเกียรติที่มีความสนิทสนม นะครับให้มาร่วมและในขณะเดียวกันก็พยายาม
ท่อนแรปเด็กเต้นทั้งวันเลยค่ะ
นะครับว่างเว้นตรงหน้าเวทีให้กับพี่น้องนะครับได้มานั่งชมลิเกซึ่งวันนี้เป็นลิเกคณะ
ก็เป็นคนธรรมดาไม่ได้เกิดมาเรียกรู้ฉันแค่ผู้ชายที่ไม่ได้เจ้าชู้
ดังมาก เชื่อว่าวันนี้ก็จะมีแฟนคลับ FC นะครับพ่อยกแม่ยกเนี่ยเดินทางกันมาเยอะแยะเลย
เลยก็ฉันมันจนคงไม่สนใจมองมาสินะจ๊ะแต่มาฐานะในสิ่งใดเงินทองมากมายไม่มีให้หรอกน้องแต่คบไปนานๆพี่รับประกันว่ามีท้องจะเรียกทั้งหมดที่มีจะพี่ทั้งหมดหัวใจรักแต่จนชั่วนิรันดร์ทุกคืนทุกวันจนฉันตาย
น้องอุ๊และเจ้าภาพและน้องสิทธิ์เนี่ยนะครับ ได้เตรียมงานมาตลอดจนในการขอพื้นที่ ในการจอดรถนะครับเพื่อให้พี่น้องนั้นได้มีความสะดวกกับการที่จะ
แอบรักเธอมาตลอดแต่เธอไปกอดกับใครเขาฉันตามติดแต่ไม่เงา
เข้ามาในบริเวณงานเพราะว่างานจัดใหญ่โตมาก นะครับอุ๊มีความตั้งใจ นะครับอยากจะทำบุญหาพ่อใหญ่แม่ใหญ่
ไม่รู้จะเอาอย่างไร
หาพ่อ ตลอดจนบรรพบุรุษที่ได้ล่วงลับไปแล้ว
เดี๋ยวถ้าเกิดว่า ถึงแบบสัก 300,000หรือ 400,000 เดี๋ยวผมจะ cover แบบว่า
ซึ่งก็เป็นธรรมดานะครับพวกเราชาวพุทธนะครับเมื่อ
คนเดียวเดียวๆให้ฟัง
บรรพบุรุษคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายได้เสียชีวิตไป
พี่เต้นแรปเร็วมาก แรปเปอร์ต้องแรปเร็วเพื่อเร็ว
นะครับ เราก็จะมีการทำบุญร้อยวันว่าทำบุญฉลองอัฐินะครับตรงนี้นะครับก็รู้สึกชื่นชมในส่วนของ คุณป้าตลอดจนน้องอุและศิษย์รวมถึงเจ้าภาพอีกหลายท่านที่ได้ร่วมจิตร่วมใจกันจัดงานในวันนี้ขึ้นนะครับนั่นแสดงว่าเรานั้นได้มีความระลึกนึกถึงในคุณงามความดีนะครับของบรรพบุรุษของเราโดยเฉพาะพ่อใหญ่แม่ใหญ่ตลอดจนคุณพ่อที่เพิ่งได้เสียชีวิตไปเมื่อหลายเดือนก่อนนะครับจึงได้จัดงานตรงนี้ขึ้นเพื่อเป็นการระลึกนึกถึงซึ่งผมเชื่อเหลือเกินว่า
รอดูเพลงแอบรักในดำยง เพลงฟังช้าๆนะเพลงช้าๆมันเป็นอย่างนี้ครับ ก็เป็นคนธรรมดาไม่ได้เกิดมาเลิศหรู ฉันเป็นแค่ผู้ชายที่ไม่ได้เจ้าชู้ หรือไอ้ฉันมันจนเธอคงไม่สนใจ
ถ้าดวงวิญญาณของพ่อใหญ่ปันแม่ใหญ่จันงามตลอดจน
บอกมาสิเธอจ๋าเธอปรารถนาในสิ่งใดเงินทองมากมายไม่มีให้เธอหรอกน้อง
คุณลุงสำรวยและก็บรรพบุรุษถ้ายังสิงสถิตอยู่ณที่แห่งนี้
คบไปนานๆพี่รับประกันว่ามีท้องจะแลกทั้งหมดที่มีจะพีทั้งหมดหัวใจรักแต่เธอจนชั่วนิรันดร์ทุกคืนทุกวันจนฉันตาย
คงจะมีความปลาบปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เห็นป้าสมพร น้องอุ๊น้องสิทธิ์ตลอดจน เจ้าภาพอีกที่หลายๆท่านที่ไม่ได้เอ่ยชื่อนามมานะครับก็คงจะมีความสุขนะครับที่ทางพวกเราในฐานะที่ยังอยู่ตรงนี้
เพลงนี้เต้นโชว์สอสอชาได้เลยค่ะเอ้ยน่ารักอ่ะ น้องเติ้ลไลค์ให้ดูหน่อยเหงามาให้ดูหนูต้องเล่นลิเกแล้วก็ไม่มีใครคอยจับกล้องให้อ่ะ
นะครับทางลูกหลานที่ยังอยู่เนี่ยได้เล็งเห็นและก็ยัง
ยังไงก็ใครเข้ามาแล้วฝากตรงด้วยนะทุกคน
นึกถึงในบุญคุณของท่าน